คุณสามีมีกี่คนนะคะ ที่เขาตกปลาเป็นเนี่ยเขาก็จะช่วยกันสอนป้า เขาก็จะแนะนำว่าให้ผูกเงื่อนผูกเงื่อนเบ็ดแบบนี้นะ ติดแบบนี้นะ ขว้างเบ็ดแบบนี้นะ ตกปลานะ เธอจะต้องมาดูแอปนะ มันจะมีแอปพลิเคชันว่า ช่วงเวลาไหนที่เราควรจะไปตกปลา สวัสดีค่ะป้าเจี๊ยบเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U S A ค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบจะมาคุยกับเพื่อนๆ เรื่องการตกปลาในอเมริกาค่ะ พอดีป้าเจี๊ยบเนี่ยทำคลิปมือใหม่หัดตกปลาลงไปนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆบางคนนะคะ เขียนเข้ามาในคอมเมนต์ว่า อารมณ์ของคนที่ตกปลาได้เองกับการที่เราไปซื้อปลาที่ตลาดเนี่ย อารมณ์มันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ป้าก็เลยแบบ get idea ขึ้นมาว่าเออ เรามาทำคลิปนี้ดีกว่า จะเล่าให้ฟังนะคะว่าเวลาที่เราจะตกปลาในอเมริกานะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้องมีใบอนุญาตการตกปลาก่อนค่ะ ใบอนุญาตการตกปลาหรือเขาเรียกว่า license ตกปลาเนี่ยเราก็ไปหาซื้อได้นะคะ ตามห้างสรรพสินค้าที่เขาจำหน่าย อย่างเช่น Walmart เนี่ยมี เอช อี บี เนี่ยมีนะคะ แล้วก็เป็นร้านที่ขายอุปกรณ์ตกปลาใหญ่ ๆนะคะ ก็จะมีจำหน่ายนะคะเขาจะขายอุปกรณ์ตกปลาด้วยแล้วก็ขายใบอนุญาตตกปลาด้วย ใบอนุญาตตกปลาเนี่ยเขาก็จะแยกเป็นใบอนุญาตตกปลาน้ำจืด เช่นบ่อตกปลาทะเลสาบแม่น้ำอะไรประมาณนี้ ส่วนปลาทะเลก็ตกใน ocean เนาะ ก็จะแบ่งเป็นสองแบบไม่เหมือนกัน แล้วก็ก็จะมีขายแบบวันเดียววันเดียวนะเฉพาะกิจนะเช่นเราไปเที่ยววันนี้เราอยากตก เราก็ซื้อใบอนุญาตหนึ่งวันไป ใช้นะคะ หรืออาจจะเป็นสามวัน นะคะ อย่างป้าเนี่ยซื้อมาสามวันสามวันป้าจะตกวันไหนก็ได้นะคะ แล้วก็มีอายุใช้งานได้หนึ่งปีนะคะสามวันเนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยป้าจะไปตกเมื่อไหร่ก็ได้ ใบแล้วก็มีประมาณหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือน ปีหนึ่งแต่ราคามันก็จะ ยิ่งมากวันมันก็จะถูกเนาะมันจะถูกสำหรับคนที่เป็นแบบมืออาชีพจริงๆเขาก็ซื้อเหมาปีไปเลย มันจะถูก แต่ป้าเป็นมือสมัครเล่น ก็ตกตามความอยากช่วงไหนอยากมากๆก็ไปตก ช่วงไหนแบบขี้เกียจไม่ไหวไม่ว่าง ก็ไม่ได้ไปตกนะคะป้าป้าก็เลยซื้อให้แบบสามวันให้ป้าว่า ดูซิว่า จะมีความขยันไปตกปลาได้สักกี่มากน้อย จะมีความอดทนไหมเพราะเวลาไปตกปลามันแดดมันก็ร้อน แล้วต้องมีความอดทนในการรอปลานะคะ อดทนในการที่จะเรียนรู้วิธีการตกปลา มันก็มีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง คือถ้าเราไม่รักจริงเนี่ย ความอดทนมันก็จะน้อย มันก็จะอยู่ไม่นาน ไม่รอด ไปไม่รอด นี่ก็คือสิ่งที่จะต้องต้องมีนะคะ คือใบอนุญาตตกปลา ซึ่งเอ่อ ก็ต้องจ่ายสตังค์ ของป้าเนี่ยจ่ายไปขั้นแรกเนี่ยหกสิบสามเหรียญสามวันเนี่ยนะคะหกสิบสามเหรียญเป็นใบอนุญาตตกปลาน้ำเค็ม แต่ละรัฐเนี่ยก็จะมีราคาแตกต่างกันนะคะไม่เหมือนกันนะคะพอได้ใบอนุญาตเนี่ยเวลาเราไปตกปลานะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ย ถ้าเราเจอเจ้าหน้าที่นะคะเขาขอตรวจ เราก็โชว์ลายเซ็นของเราให้เขา เขาก็จะมีลายเซ็นใส่ลงไปในใบของเราเนาะว่าเขามาตรวจเราวันที่เท่าไหร่เราตกปลาวันที่เท่าไหร่ แต่ถ้าเราไปตกปลาแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่มาตรวจเราก็ก็ฟรี วันนั้นเราก็ไม่ต้องมาให้เขาลงชื่อให้เราเสียวันนะคะ วันของเราก็ยังอยู่ครบถ้วนเราก็ตกไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบหนึ่งปีนะคะ เราก็จะสามารถใช้ไอ้ตัว license อันนี้ได้ทั้งปีเลย นะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องมีก็คือมี license มันเป็นไม้กันหมา <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ไปไปตกปลาที่ไหนก็ต้องพกใส่กระเป๋าไป เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจอเจ้าหน้าที่เขามาตรวจเราเมื่อไหร่ ก็ต้องมีไว้ เพราะถ้าเราไม่มี license เราไปตกปลาเนี่ย เราจะเสียค่าปรับค่ะ แพงนะคะ ค่าปรับเนี่ยไม่คุ้มค่าค่ะ ไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ เราสามารถตกปลาได้ทุกหนทุกแห่งในเมืองไทยฟรีนะคะ แต่ของเมืองนอกเนี่ยเขาจะมีการควบคุมนะคะ เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้เออเราไปทำลาย เขาเรียกอะไรทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายทรัพยากรของเขาปลาหรือสัตว์น้ำก็เป็นทรัพยากรอย่างหนึ่งของเขาเหมือนกันนะคะ เพราะนั้นเนี่ยเขาต้องควบคุมไว้ เป็นการสงวนรักษาทรัพยากรไว้ ซึ่งก็เป็นความคิดที่ดีนะคะ ถ้าเกิดปล่อยให้ทำกันตามอำเภอใจใครอยากทำก็ทำเนี่ย ก็คงจะหมดเร็วขึ้นเหมือนบ้านเรานะบ้านเรานี่ก็บางทีจับปลาเราก็ไม่ค่อยมีกติกานะว่า เราจับปลาเล็กแล้วเราต้องปล่อยกลับลงไปก่อนให้เขาโตก่อน จับปลาไข่มาแล้วก็ต้องปล่อยลงน้ำไปให้เขาไปออกไข่เขาไปมีลูกปลาเล็ก ๆ เพื่อจะได้ให้มีปลาเพิ่มมากขึ้น เราไม่ค่อยคิดแบบนั้นส่วนมากเราก็จับได้ตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็เก็บมาหมด ลูกไข่ปลายิ่งชอบเลยเอาไปกินไข่ปลาให้อร่อยไปเลย อันนี้ก็คือความคิดแบบบ้านเรา แต่เมืองนอกเขาก็จะคิดอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งมันมีความต่างกัน อ่ะคราวนี้พอเรามี license เสร็จ เราก็ต้องมีอุปกรณ์ใช่ไหมเขาไม่ได้ใช้ เบ็ดตกปลาไม้ไผ่แบบบ้านเราเนาะก็ต้องไปซื้อเบ็ดเนาะที่เรียกว่าเบ็ดฝรั่ง เบ็ดก็มีหลายราคานะคะเป็นทั้งเบ็ดของนอกจริงเบ็ดมาจากเมืองจีน เบ็ดเบ็ดก็ต้องมีแบบตกปลาน้ำจืดกับปลาน้ำเค็มต่างกันอีกนะ มันก็มีความแตกต่างกันอีกป้าก็ดูไม่เป็นนะว่าอันไหนแบบไหนนะอันนั้นจะไม่พูด แต่ว่าป้าก็ ไปซื้อเบ็ดนะคะไปซื้อเบ็ดเป็นของตัวเองละทีแรกเพื่อนให้ยืมเราก็เกรงใจเขาว่าไปยืมของเขาเกิดไปทำของเขาเสียหายขึ้นมาเนี่ย มันไม่ดีต่อความรู้สึก ป้าก็เลยให้ป้าพาไปซื้อ ไปซื้อเบ็ดตกปลาทะเลมาหนึ่งคันนะคะ ป้าแกก็เป็นคนแบบ ไม่ชอบของจีนเนาะก็ไปซื้อของอเมริกามาให้ ก็ตกอยู่ที่ประมาณหกสิบกว่าเหรียญนะคะราคาเบ็ด รวมอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่หกสิบกว่าเหรียญก็ถือว่า เออแพงไหมสำหรับป้าป้าว่ามันแพงนะแต่สำหรับคนที่นี่เขาก็อาจจะมองว่ามันก็กลางๆอาจจะประมาณนั้นนะได้มา ป้าก็ต้องมา เอ่อ เรียนรู้ว่า ต้องประกอบเบ็ดยังไงถ้าหากว่าเราไปตกเบ็ดแล้วเนี่ยเบ็ดเราเกิดไปติดซอกหินทำให้เราสูญเสียเบ็ดไปเราก็ต้องตัดสายเบ็ดทิ้งเราต้องประกอบใหม่เพราะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะใส่เองให้ได้เพราะเราจะไปหวังพึ่งคนอื่นเนี่ยให้เขามาทำให้เราตลอดเวลานี่ไม่ได้เพราะว่า ใครก็จะมาช่วยเหลือเราตลอดเราต้องเรียนรู้เองก็ต้องไปหัดเรียนก็เรียนจากใครก็เรียนจากเพื่อนที่เขาสอนตกปลานี่แหละค่ะตอนนี้เพื่อนคุณสามีมีกี่คนนะคะที่เขาตกปลาเป็นเนี่ยเขาก็จะช่วยกันสอนป้าเขาก็จะแนะนำว่าให้ผูกเงื่อนผูกเงื่อนเบ็ดแบบนี้นะติดแบบนี้นะ ขว้างเบ็ดแบบนี้นะเกี่ยวเหยื่อแบบนี้นะเขาก็จะสอนทุกอย่างอะที่เขารู้อะเรียกที่เป็นทริคที่เขาจะแนะนำให้เราอะเขาก็จะสอนป้าเพราะเขารู้ว่าป้าสนใจเรื่องการตกปลาก็เลยเป็นโชคดีอย่างหนึ่งที่มีครูช่วยกันสอนหลายคนนะคะ แล้วเขาก็จะสอนว่าเวลาจะไปตกปลานะเธอจะต้องมาดูแอปนะมันจะมีแอปพลิเคชันว่าเอ่อช่วงเวลาไหนที่เราควรจะไปตกปลาคือช่วงน้ำขึ้น ปลามันก็จะมาตามน้ำเราก็จะมีโอกาสได้ปลาเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าน้ำลงเนี่ยปลามันก็จะออกทะเลเราก็จะไม่ค่อยได้ปลามันก็จะมีเวลาบอกนะว่าเวลาเท่านั้นถึงเท่านี้เวลานี้ถึงเท่านี้ วันฟูลมูนปลาจะไม่ค่อยมีจะเป็นวันเดือนมืดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบแนะนำเราเนี่ย เอ้ยเมืองนอกเนี่ยเขาจะมีแบบแอปช่วยสบายมากเลยอ่ะเราก็เลยอ๋อเพิ่งจะรู้เนี่ยเป็นความรู้ที่ป้าเพิ่งรู้มานะคะก็เลยมาแชร์ต่อ เสร็จยังไม่จบแค่นี้ต้องไปซื้อเหยื่อตกปลาอีกไม่ใช่ไปขุดไส้เดือนเอามาตกอีกเพราะไส้เดือนเขาบอกว่าไส้เดือนเนี่ยเธอจะต้องเอาไปตกปลาในทะเลสาบปลาน้ำจืดเท่านั้น เพราะป้าเคยไปเจอที่เขาขาย ไส้เดือนเนาะเขาใส่กล่องโฟมไว้เลยนะ แล้วก็มีขายป้าก็ไปเปิดดูที่แรกป้าก็นึกอุ้ยจะให้ฉันซื้อไส้เดือนมาตกเหรอ แล้วป้าก็บอกว่าไม่ได้มันเป็นของปลาน้ำจืด ปลาทะเลที่เนี่ยเขาจะชอบกินกุ้ง ชอบกินหมึก แล้วก็กินเนื้อปลานะคะปรากฏว่าป้าก็เลยเออไปซื้อกุ้งต้องไปซื้อกุ้งสำหรับตกปลาซื้อหมึกสำหรับตกปลานะคะ ที่แรกเลยป้าก็ยังไม่รู้เรื่องเนาะว่าจะไปซื้อที่ไหนป้าก็ไปซื้อที่ เอช บี ไปซื้อหมึกมาเลยที่คนกินนี่แหละปรากฏมันก็แพงเพราะเป็นหมึกคนกินเนี่ย แล้วก็เอามาหั่นหั่นหั่นเอาไปตกปลาปรากฏว่าโยนเงินทิ้งลงน้ำปลาไปกินหมดไม่ได้ปลา เสร็จตอนหลังเพื่อนก็มาแนะนำว่าเธอจะซื้อเหยื่อตกปลาเธอต้องไปที่ร้านที่เขาขายเหยื่อตกปลาโดยเฉพาะเป็นร้านขายอุปกรณ์ตกปลาอยู่ตรงนั้นตรงนี้เขาก็บอกมาป้าก็เลยให้ป้าพาไปก็ไปซื้อตอนนี้ก็เลยไปซื้อรู้ที่ซื้อเหยื่อตกปลาและซื้อกุ้งนะคะอยู่ที่พาวละประมาณสี่เหรียญนะคะ ซื้อหมึกนะคะสำหรับตกปลาโดยเฉพาะเขาก็จะคัดของที่เป็นคุณภาพรองๆที่อาจจะเป็นของที่ขายไม่หมดเนาะของเหลือแล้วเขาก็จะเก็บมาแพ็คใส่กล่อง แล้วก็มาขายเป็นเหยื่อตกปลาของคุณภาพมันก็จะเป็นรองๆกว่าของที่คนกินนะคะ อันนี้คือซื้อมาเพื่อตกปลาโดยเฉพาะ แต่จะบอกว่าเวลาป้าไปซื้อกุ้งมาสำหรับตกปลานะคะ บางวันป้าไปเจอกุ้งค่อนข้างสดอะ สียังสวยอยู่เลยอะแล้วตัวก็ใหญ่อะเอามาทำแกงได้เลยป้าก็นึกว่าเดี๋ยววันหลังเวลาป้าไปซื้อนะแล้วป้าเจอกุ้งแบบที่มันสดๆอย่างนี้นะป้าก็จะเอากุ้งอันนี้มาทำกับข้าวกินบ้าง แล้วก็เก็บเอาไปตกปลาบ้างเนี่ยตามภาษาคนไทยแล้วเนาะแบบเห็นแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องซื้อกุ้งลงทุนไปตกปลาเหรอฉันจะได้ปลาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆฉันต้องเสียเงิน ซื้อกุ้งก่อนซื้อซื้อกุ้งกินเลยดีไหมบางทีก็ถามตัวเองนะแต่ว่าอารมณ์อะที่มันไปตกปลามันก็สนุกอะมันก็เป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งแล้วมันเป็นการก็เรียกว่ารีแลกซ์นันทนาการอย่างหนึ่งคือเราก็คือเวลาว่างเราเยอะเราก็ได้มีอะไรทำมันก็เป็นสิ่งที่มันท้าทายเราเนาะว่าอะไรที่เราไม่เคยทำอ่ะแล้วเราได้ทำอ่ะแล้วเราทำได้อ่ะ อารมณ์มันก็แบบมีความสุขอ่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่ป้าเนี่ยอยากจะอยากจะลองทำดูนะคะในชีวิตไม่เคยทำเลยไม่เคยตกปลาเลยก็เพิ่งจะได้ลองทำครั้งแรกที่ในอเมริกานี่แหละค่ะ อันนี้ก็ไปซื้อเหยื่อเนาะ เสร็จซื้อเหยื่อมาเนี่ยเวลาเราจะเกี่ยวเบ็ดไปตกปลาเนี่ย เขาก็บอกว่าถ้าเราเกี่ยวเบ็ดตกปลาโดยที่ใช้เหยื่ออย่างเดียวเนี่ย เหยื่อมันจะหมดเร็วนะเขาก็มีทริคอีกว่าเราต้องไปซื้อเหยื่อที่เป็นพลาสติกอะไอเหยื่อพลาสติกเนี่ยมันจะเป็นแผ่นๆนะเหมือนสติกเกอร์ที่เราติดเอกสารน่ะ นะแล้วก็จะทำเป็นกลิ่นแบบกลิ่นกุ้งกลิ่นหมึกอะไรแบบเนี้ยเอาไอ้ตัวแผ่นพลาสติกเนี่ยที่เขาว่า bait fish เนี่ย เอามาตัดแล้วก็เกี่ยวไปที่เบ็ดก่อนแล้วถึงจะเกี่ยวเหยื่อตามเขาบอกมันเป็นการช่วย ทำให้เกิดกลิ่นเพิ่มกลิ่นมากขึ้นแล้วปลาเนี่ย เขาจะได้มากินเบ็ดบางทีเนี่ยเขาจะได้แบบเหมือนเขาจะได้ฮุบอะฮุบฮุบลึกๆอะให้มันเกี่ยวกับไอ้ตัวเบ็ดอะของเราเพราะปลาบางตัวเนี่ยเขาฉลาดเวลาเราโยนเบ็ดลงไปเนี่ยเขาก็จะมาแอบตอด ตอดเหยื่อนะไหมแบบว่าไม่ไม่ไม่ฮุบที่ตัวเบ็ดเขาก็จะเอาแค่เหยื่อไปกินหลายครั้งที่โยนลงไปก็เสียเหยื่อไปฟรีๆไปถุงๆแล้วไม่ได้ปลาเพราะเขาแอบมาตอดนะคะนอกจากว่าปลาใหญ่จริงๆที่มาถึงเขาจะฮุบปุ๊บทีเดียวไปเลยแล้วก็แบบติดไปเลยแต่ก็คือน้อยเราต้องออกไปที่ทะเลลึกๆหน่อยซึ่งป้าเนี่ยก็ไม่ได้ออกไปป้าจะอยู่ที่ริมฝั่งแล้วก็ใช้โยนเบ็ดออกไปไกลๆเท่าที่แรงจะสามารถทำได้ก็ปลาก็จะตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะแล้วก็ป้าก็จะไม่ค่อยได้อยู่ตกถึงกลางคืนมากสักเท่าไหร่เพราะว่า ถึงเวลาต้องกลับบ้านก็คือประมาณ limit ก็คือไม่เกินสามทุ่มก็ต้องกลับบ้านแต่ถ้าเป็นนักตกจริงๆเนี่ยเขาก็จะอยู่ตกกลางคืนเพราะว่ากลางคืนเนี่ยเขาจะได้ปลามากกว่าแต่ป้าก็ตกแบบไม่ได้เป็นมืออาชีพเนาะตกสมัครเล่นแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องได้ปลากลับมาทำอะไรก็คือแค่ได้ปลาก็ดีใจและ การได้ก็คือเป็นผลพลอยได้ที่เราได้จริงๆเราก็จะดีอกดีใจแล้วก็เอาปลาที่เราได้มาทำอาหารซึ่งเราก็ไม่ได้เน้นว่าจะต้องเอามาทำเป็นอาหารสักเท่าไหร่เราเป็นการตกเพื่อความสนุกสนานซะมากกว่านะคะ แล้วเวลาเราตกปลาเนี่ยได้ปลาตัวเล็กเนี่ย เราก็ปล่อยลงทะเลไป เขาจะมีหนังสือให้เรานะคะว่าปลาที่เราตกขึ้นมามันมีชื่ออะไร มันจะมีรูป แล้วก็จะมีบอกเลยว่าปลาตัวนี้มันจะมีขนาดเท่าไหร่เมื่อมันโตเต็มที่นะคะ แล้วขนาดไหนที่เราตกขึ้นมา แล้วมันไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยเราต้องปล่อยลงไป หรือปลาที่มีไข่ปูที่มีไข่เนี่ยเราต้องปล่อยลงไป เขาก็จะมีกฎระเบียบค่อนข้างเคร่งครัด แล้วคนที่เขาตกปลาเนี่ยเขาก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเหมือนกันนะ ป้าตกปลาขึ้นมาได้ตัวเล็กเนี่ย เพื่อนเขาเห็นเพื่อนเพื่อนเขาก็จะบอกว่าปลาเธอมันตัวเล็กเกินไป เธอจะต้องปล่อยมันลงทะเลนะ ปลาก็โอเคปลาคือเราก็เข้าใจอ่ะ แต่ในใจแอบคิดว่า อุ้ยที่บ้านฉันนะตกได้ปลาซิวปลาสร้อยเล็กกว่านี้อีกยังเอาไปกินเลย แต่ป้าก็ไม่กล้าพูดนะคะ ก็คือแบบก็เลยเงียบไว้ว่าเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามเนาะเขามีกฎเกณฑ์ปฏิบัติยังไงเราก็ต้องทำเพราะฝรั่งส่วนใหญ่นะเขาไม่ค่อยกินปลาตัวเล็กอ่ะเขากินปลาตัวใหญ่ เขาไม่ชอบก้างมั้งแต่สำหรับเราเราไม่มายเนาะตัวเล็กเราก็กินได้แล้วก็ทอดกรอบ กินทั้งกระดูกไปเลยอ่ะ เวลาป้าไปตกคนเดียวนะ เจอตัวเล็กหน่อยป้าก็เก็บมานะ ป้าก็เก็บมาป้าไม่บอกเขาหรอกเพราะป้าไปทอดกรอบนะแต่ถ้าไปกับเพื่อนเนี่ยเราก็แบบเขินเล็กน้อย เราได้ตัวเล็กเราก็ต้องปล่อย เพราะว่า เข้าตามกฎระเบียบเขาไม่อยากจะทำอะไรให้เขามีความรู้สึกที่ไม่ดีกับเราอะเรามาทำลายธรรมชาติของเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็จะเล่าให้ฟังนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ป้าอยากคุยให้ฟังเนาะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังคร่าวๆว่า เวลามาตกปลาเมืองนอกเนี่ยมันเหมือนกับแพงอะค่าใช้จ่ายมันจะสูงเนาะต้องซื้อเบ็ดต้องมีซื้อเหยื่อต้องมีไลเส้น ก็คือมันเป็นเหมือนกีฬาชนิดหนึ่งของคนที่นี่ที่เขาทำกัน ผู้หญิงผู้ชายเด็กเขาก็พากันไปตกปลาคนแก่เขาไปนั่งตกปลากันแบบสนุกสนุก relax เวลาป้าเดินไปคุยกับเขาป้าก็ถามว่าเขาได้ปลาไหมเขาบอกว่าอ๋อวันนี้ยังไม่ได้ปลาเลยแต่เขาเนี่ยมา relax เขามาสนุกสนานเขาไม่ได้ซีเรียสกับการได้หรือไม่ได้เขาก็มานั่งอยู่ที่ริมทะเลแล้วก็ตกปลาฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งอะไรประมาณนั้นร้องเพลงไปสนุกสนุกสูบบุหรี่ไปคุยกันไปอะไรแบบเนี้ยเออมันก็เป็นบรรยากาศซึ่งแตกต่างจากบรรยากาศที่เมืองไทยเราเนาะ ก็เลยเอาข้อมูลตรงนี้นะคะ มาแชร์ให้กับเพื่อนๆทางบ้านฟังนะคะ อาจจะเอามาพาห้าวมาขายสวนหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ ก็ถือซะว่า ป้าคนนี้ก็นำข้อมูลที่ป้าเพิ่งจะได้รับนะคะ ตรงนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกันสำหรับคนที่ไม่เคยมาเที่ยวอเมริกา แล้วก็ยังไม่เคยมาตกปลาที่อเมริกานะคะ จะได้รับทราบกันไว้นะคะ ก็ขอกำลังใจในการทำคลิปให้ป้าด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับทราบการลงคลิปของเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U S A ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย